ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับมีการประชุมหัวหน้าส่วนราชการเพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลและยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด ที่ห้องประชุมหนึ่งศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์นายบัณฑิตเทวีทิวารักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลรวมถึงยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดตามแผนปฏิบัติการราชการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยก่อนวาระการประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เป็นประธานมอบโล่รางวัลแล้วก็เกียรติบัตรการประกวดบูธนิทรรศการ To be Number One สิบเอ็ด อำเภอ รางวัลผู้มีผลงานดีเด่นด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเจ็ด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในระดับประเทศ และมอบรางวัลการประกวดผลงานด้านการป้องกันภัยของสถานศึกษาและนักเรียนนักศึกษาต่อจากนั้นเป็นการแนะนำข้าราชการที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่ สำหรับผลการดำเนินงานนโยบายและงานสำคัญในห้วงที่ผ่านมาจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีการประกาศวาระจังหวัด ด้านการติดขออภัยครับด้านการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบในหน่วยงานภาครัฐ รวมถึงการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการระดับจังหวัด ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้อำนวยการศูนย์ซึ่งได้กำชับให้ส่วนราชการทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาครวมถึงท้องถิ่นดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลอย่างเคร่งครัดการเบิกจ่ายงบประมาณประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สามารถเบิกจ่ายภาพรวมเป็นอันดับที่ สามสิบ ของประเทศ และได้มีการเร่งรัดเบิกจ่ายให้เป็นไปตามเป้าหมายของรัฐบาล ส่วนด้านการช่วยเหลือเกษตรกรและผู้มีรายได้น้อยได้จ่ายเงินช่วยเกษตรกรชาวนากว่า ห้าหมื่นสองพัน ครัวเรือนเกษตรกรปลูกยางพารากว่า สองร้อย รายและจัดโครงการตลาดนัดชุมชนไทยช่วยไทยคนไทยยิ้มได้ในทุกอำเภอ ส่วนปัญหาด้านภัยแล้งจังหวัดเพชรบูรณ์ได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งระดับจังหวัด ได้ประสานและสั่งการการให้ความช่วยเหลือราษฎรในระดับพื้นที่แล้ว ซึ่งขณะนี้ยังไม่ปรากฏภัยแล้งแต่อย่างใด